ตอนนี้ทั้งพระ ครูบาอาจารย์ที่มาเข้ากรรมหรือว่ามาประพฤติวุฒานวิธี มีอยู่45รูป แล้วก็ทั้งอาจารย์กรรมก็อีก15รูปตอนนี้ร่วมกันแล้วก็เป็น60รูปความทั้งญาติทั้งโยมที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมนำตอนนี้ก็หลายสิบชีวิต แล้วก็ญาติโยมผู้ที่ได้ยินข่าวก็จังคอย นำทรัพย์ของเจ้าของ มาฝากมาฝังมาแปรสภาพแปลงสินทรัพย์ให้เป็นบุญคุณโยมได้อะไรมาแจก แม่ชีเนาะคุณโยม ได้ผ้าขาวมาให้แม่ซี่ไปเช็ดน้ำตาบอกสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญเด้อขอให้ จิตใจขาวบริสุทธิ์เหมือนดังผ้าที่นำมาแจกขอให้คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งไหนก็ขอให้รุราบร่วงสมประสงค์ และก็คือที่มีญาติโยม ญาติธรรมที่เพิ่นได้มองเห็นประโยชน์มองเห็นคุณค่า หมู่บ้านกระทั่งแม่ครูอมร ชวชิรนันท์เนาะได้มาเป็นเจ้าภาพอาหารไป1 วันแล้วแล้วก็ที่มีมาถวายไว้หมู่บ้านเจ้าภาพอาหารในวันที่19ก็คือทางคุณโยมสาโรจน์ พุทธิวินยูพร้อมครอบครัวหรือว่าเกษตรวิทย์ที่ทำบุญอุทิศส่วนบุญหาแม่เองและนสจิราพรพุทธิวินยูผู้ที่ล่วงลับดับขันไป สำหรับญาติโยมท่านใด ที่ มีความประสงค์ในการที่สิมาร่วม มาร่วมทำบุญนำเป็นเจ้าภาพสมทบนะโยมนะเป็นเจ้าภาพสมทบไม่จำเป็นว่าต้องโยมต้องมีเยอะคนละ100 200ก็ดีคนละ3 4 500ก็ดี คือเราทำตามความ สะดวกสบายของเราทำตามกำลังของเราโยมถ้าเรามีน้อยเราก็อย่าไปทำมากเดี๋ยวมันจะลำบากตัวของเรา ถ้ามีน้อยอย่าทำมากมันจะลำบากทั้งตัวเราทั้งครอบครัวของเราแต่ถ้าโยมมีมากโยมก็อย่าทำน้อยเพราะว่าตอนนี้พระที่มานั่งคอยอยู่นี่กำลังลำบาก <laughs> ขั้นนี้หน่อยอย่าเฮ็ดหลายมันสิลำบากขั้นมีหลายขั้นเฮ็ดหน่อยพระกำลังลำบากเด้อโยมเด้อ ยังไงก็ดีญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายเราก็ทำ ตามความ สะดวกของเราแหละจะทำให้ฝืดเคืองไม่ทำให้ตัวเองฝืดเคืองพระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ อัตตานันจะพรัญจะทานังเพติการให้ทานโดยไม่เบียดเบียนตนเองให้ทานโดยไม่ เบียดเบียนคนข้างๆเด้อย่อมเด้ อย่ามสีเฮ็ดบุญเจ้าของมีใบร้อยใบ500จกออกมาโลดคันสิจกออกมาใบ500ปัญญาโอ้ยคันสิจกออกมาแตกปัญญาอายพระเลยกวักห่างย่ายข้างๆย่ายย่ายยืมจัก20 บาทนะยืมจัก20 บาท <laughs> สิใส่บาทนะเพื่อนนี่เลยนี่ตอนที่บิณฑบาตอาหารทิพย์นี่โยมสิได้ยืมกันอยู่กับวัดจ้า เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นนะโยมเอ้ยเบิกเงินเดือนผู้เฒ่าได้มาหลายปานใด เบิกเงินเดือนผู้เฒ่าได้มาหลายปานใดเตรียมมาไว้ไทยเฮ็ดโลด สำหรับ ญาติโยมผู้ที่มองเห็นประโยชน์จึงได้นำทรัพย์ของเรา มาฝากมาฝังไว้ในทางพระพุทธศาสนา นี่แล้วเพิ่นวางขั้นสิเที่ยวทางเมืองให้หาห่มบังหัว ขั้นสิไปทางไก่ไทยถุงให้มีพอ ขั้นสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ ใส่น้ำไว้เต็มบังจังคอยไปทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือโตเฮา วัฏสงสารนั่นใหญ่ยาวข้างเยิน ก่อบุญสร้างกุศลแห่จิตหำกำหนาคุณปัญญังกวงกัวหลัง ศีลนั้นเป็นหมกำคันโยใหญ่บังหัว ผ้านั้นเป็นเสบียงใส่ถุงให้มีพอ ถึงสิไก่เย้าเยินภาวนาตักน้ำใส่ไก่ปันไดกับยานคันทิ้งบังได้ตืมเต็มได้โยมเอ้ย การที่เฮา ได้มาสร้างได้มาตักน้ำใส่บังทิ้งหรือว่าได้มาสร้างบุญใส่โตของเฮา บุญนั่นละสิเป็นทุนติดตามโตของเฮาต่อไปในมือข้างหน้าถามโยมอยู่หม่องนี่แนวว่า โยมคุณโยมจ๋า คุณโยมจ๋า โอ้ยตอบหน่อยโพดคุณพี่ขา <laughs> ว่าเอื้อนคุณพี่ขายายกอบ <laughs> จะไม่อยากเป็นพี่เขาแห้งเนาะ ถามหน่อยว่าคุณโยมวันหนึ่งเราคิดถึงเงาเราบ้างไหมโยม คิดฮอดเงาเจ้าของจะเทือบอ ทำไม ทั้งที่เราไปไหนเงาก็ติดตามตัวของเราไปทุกที่ ทำไมไม่พากันคิดถึงเงาบ้างล่ะคุณพี่ เหรอ เลยบ่คิดพ่อเฮาเจ้าของจักเทื่อ เหมือนกับบุญแหละโยมเอ้ยเราไปไหนบุญก็ติดตามตัวของเราไปทำไมเราไม่คิดถึงบุญ เพิ่นว่าอันว่าบุญบาปนั้นเป็นครูคือเงา เงานั้นนำเฮาไปสู่วันบ่มีเว้น ขั้นแม่นเฮาผ้าเล่นผ้ามันเต้นแรง ผ้ามันแอแอนก่อนเงานั้นก็แอนนำ ขั้นเฮานางยองยอเฮาก็นางลงตาม ขั้นเฮาเอาหลังนอนก็อ่อนลงนอนด้วย ขั้นเฮาต้นลงห่วยภูเขาหลายลัง ขึ้นต้นไม้ผาลาดดานเขา เงากติดตามเกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนังบ่ได้มีย่ำเหินห่างไปกันได้ อันนี้ฉันได้แท้ทั้งสองบุญบาปมันก็ติดต่อคนตามจนกูถ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะเมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้นนะโยมนะ ยายผมบอก เมื่อนี้มีแนวมาถามอีกมีแนวมาฝากไปอีก วันนี้จะฝากไว้9หน่อย สิจำได้ว่าเวลา15 16 นาทีสิเว้า9หน่อยให้ฟัง โยมที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมตัวมาเด้อโยมเด้อ หน่อยที่หนึ่ง ยายผมบอกจำมาไว้เด้อไว้ทะสอพระไว้ทะสอพระ ยายแกชอบถามพระที่ดีเด้ไปเทศอยู่สกลนครก็ไปเจอยายก็ยังไปสอญี่ปุ่นอีก <laughs> ไปเทศไหนเจอยายที่ไหนยายสออยู่หมองหัน หน่อยที่หนึ่งชีวิตที่เราได้มาด้วยความยากลำบากจากพ่อแม่ให้มาเราต้องใช้แบบทนุถนอมหน่อยนี่ก็คือหน่อยที่หนึ่งหน่อยที่สองหนทางชีวิตเราเป็นคนเลือกเองเราต้องระวังหน่อยหน่อยที่สามคู่ครอง ของเราเราเป็นคนเลือกมาเองเราก็ต้องทนุถนอมน้ำใจกันหน่อย แล้วก็หน่อยที่สี่ หน่อยที่สี่ความสุขจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องปรุงเอาหน่อย หน่อยที่ห้าความสำเร็จจะมีได้เราก็ต้องพยายามหน่อยหน่อยที่หกเมื่อมีความสำเร็จเกิดขึ้นย่อมมีความล้มเหลวบางครั้งบางทีเมื่อมีความล้มเหลวเราก็ต้องทำใจหน่อย แล้วก็หน่อยที่เจ็ดความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเราเราก็พยายามลืมหน่อย หน่อยที่แปดการที่จะคบกันเป็นเพื่อนเป็นมิตร เป็นหมู่กันเราต้องมีความจริงใจกันหน่อยหน่อยที่เก้าใจของเราเมื่อมันเกิดความวุ่นวายเราก็ต้องพยายามสงบใจหน่อยใครจำได้ ยายผมบอก ยายจำได้ไหมจ๊ะ <laughs> ได้บางข้อเอาเรียงให้ใหม่เรียงให้ใหม่ เรียงให้ใหม่ตอนนี้พูดรอโยมที่กำลังเข้ามาทำบุญเนาะตาตุกๆจังไดบุ เมื่อกี้อาตมาไปถึงไปต่างประเทศมานะ พอดีฉันข้าวหลอกลวงออกไป โยมผู้ใดได้ท่านข้าวหลอกลวงแน่ ข้าวหลอกลวงคืออะไรจ๊ะ ข้าวต้มฟังแต่ซื้อกับหูจักแล้วว่าข้าวต้มครูบาอาจารย์ได้ฉันอยู่บอกครับข้าวหลอกลวง เป็นตายิ้มเป็นตายิ้มตอนนี้ผมยังบ่ทันได้หิวอยู่เพราะว่าผมฉันบ่หลายมื้อเช้าผมฉันไปสามซ้ำใหญ่ๆ <laughs> อุ้ย สารเข้าไปอิ่มอิ่มแต่บ่ทันได้ถึง5 โมงหรอกบ่ทันได้ถึง11 โมงจังน้อยท้องกับห้องจอกจอก แต่ได้เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วไม่ต้องห่วง หน่อยที่หนึ่งเอ้าเรียงให้ใหม่จำหน่อยที่หนึ่งชีวิตเราใช้ แบบทนุถนอมหน่อยหน่อยที่สองหนทางชีวิตเราเป็นคนเลือกเองเราต้องระวังหน่อยหน่อยที่สามคู่ครองเราเป็นคนเลือกมาเองเราก็ทนุถนอมน้ำใจกันหน่อย แล้วก็ หน่อยที่สี่ ความสุขจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องปรุงเอาหน่อยหน่อยที่ห้ามิตรที่คบกันก็ต้องมีความจริงใจกันหน่อยหน่อยที่หกความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เราต้องพยายามหน่อยหน่อยที่เจ็ดเมื่อมีความล้มเหลวเราต้องทำใจหน่อยหน่อยที่แปดเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นในจิตในใจเราก็ต้องพยายามลืมหน่อยหน่อยที่เก้าจิตใจของเราเมื่อเกิดความวุ่นวายเราก็ต้องพยายามสงบใจหน่อยนำอยู่พุทโธ พุทโธ ยามมื้อเช้าได้กินข้าวต้มลอยมาโดนจมูก เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ อย่าว่าเลยโยมเอ้ยกรวดน้ำตอนเช้าก็ยังผิด กิน ข้าวต้มโชยมาครูบาอาจารย์ ย่ำปฏิสังขายโยเนาะ ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ คือน้ำลายสักก่อนกินอาหารมันมาก กินอาหารมากเราย่อมพิจารณาโดยแก้กายแล้วฉันบิณฑบาตหยุดอื่นน้ำลายเกี้ยสักก่อน มันหิว ไม่ธรรมดาไม่ใช่เฉพาะพระหรอกโยมก็คือกันละ ยายเวทมาบวชระบอกเมื่อนี่ โอ้เจ้ากาโอ้ยสาธุสาธุไพ่กองเข่าไพ่กองเข่าใหญ่มา กองเข่าใหญ่ตั้งแต่สมัยก่อนกองข้าวน้อยฆ่าแม่ มาทุกวันนี้กองเข่าใหญ่ขาพระ คุ้มให้พระฉันให้เบิดฉันก็เบิดตายแท้ๆพระนี่ ยายเวทนะอนุโมทนาสาธุตอนนี้สำหรับญาติโยมที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะโยมนะ โยมกับมาเด้อเหลือเวลาอีกก็หลายมือเด้ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวก็ลาจากโลกนี้ให้รีบเร่งสร้างความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำเอิ้นเพื่อนเอิ้นไปทำบุญเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไป มืออื่นก่อน มือฮื้อก่อนปีหน้าก่อนพรุ่งนี้ก่อนมะรืนก่อน ก็เลยไปไปมากๆก็เลยบ่ได้มาทำบุญจักเทื่อ โยมอย่าพยายามดูทีวีมันเห็นหน้าพระชัดเกินไป ดูทีวี พยายามดูมาทางนี้อย่าไปดูทีวี ไปดูทีวีเห็นหน้าชัดอยากอายอยากอายตุ้มสิว ว่าแม่นตุ้มสิวดอกยุ่งกัด ยุ่งร้ายหลาย ยุ่งอยู่วัดศรีอุดมวงศ์จังไหนมาแต้มแก่แท้ นอนอยู่กลางคืนมันละมาห้องอยู่รอหูนี่มันละเอิ้นพี่พี่ พี่ <laughs> ยุ่งจังไหนมาเอิ้นเกิดมือว่างนี่มาเอิ้นเข้าพี่พี่เสยมานี่ไหมมึงเด้อมึงเด้อสนอก พี่พี่บอกข้าวเดียวเลือดองตรงองตรงเต็มก้นไป แต่ก็ยังดีนะโยมนะถ้าโยมจะเอา คุณธรรมของยุงไปใช้นะใช้ได้ดีมากเพราะว่าคุณธรรมของยุงมันกินอิ่มแล้วมันก็บินหนี มันบ่ได้ห่อไปน้ำบ่ได้ห่อไปน้ำได้ยุงมันก็ได้เอาถุงปกติมาพร้อม กินเต็มทั้งก้นแล้วมันก็ไป เสยบ่คือโยมหาลังคน โยมหาลังคนมากเสียงมีอย่างเนาะเดี๋ยว อย่าปากอย่าปากอย่าห้องดังอย่าห้องดัง ฮัลโหล เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ขอบคุณมากๆโยม เป็นห่วง เอาอาหารไปส่ง เอาอาหารไปส่งก็ตื่นขึ้นมาก็เลยเห็นแล้วเห็นแล้วขอบคุณเด้อ ขอบคุณ ย่านลูกพระหิว ทางเพิ่นเหลือโตดเด้คุณน้อยๆน้อยๆบางๆเสียว่าเบิ่งหุ่นก็ได้ หุ่นน้อยๆบางๆ เปิดดนตรีนี่ใส่กระบอกเหล้ามันหรอว่าเข้ากันเพราะบันได เปิดดนตรีไทยใส่กับพูดอีสานนี่อุ้ยมันบ่คือกันก็เลยเว้าเป็นกระเติกกระตางอยู่ เอาสำหรับตอนนี้ญาติโยมที่มาหอดมาถึงแล้วก็เข้ามาเด้อเหลือเวลาอีก 7-8 นาทีเราก็จะได้ประเทศไทยรวมเรียนเนี่ยศาสตร์เสียไทยหมดเลย แต่ก่อนนั้นต้องให้อาจารย์มหาเนาะร้องเพลงศาสตร์เล่าให้ฟังเนาะ เพิ่นร้องมาจังไหนพูดหรอเพิ่นร้องหลายปีเราลืม แม่น้อยจำได้อยู่บอกเพลงศาสตร์เล่าอาจารย์มหาลอง จำว่าได้ ต้องให้เพิ่นมาลองให้ฟังอีกจักรอบ ฮัลโหล ฮัลโหลที่นี่ใช่เจ้าหน้าที่โรงแรมที่อยู่เวียงจันทร์ไหม สบายดีเศร้าเว้า พระก็หยุดพูดเนาะ โทรไปไหมอีกฮัลโหลใช่เจ้าหน้าที่โรงแรมไหมสบายดีเศร้าเว้า พระก็ไม่เข้าใจ บัดถามไปถามมาอันสบายดีเป็นสวัสดีเนาะ บัดอันเศร้าเว้านี่มันผู้รับโทรศัพท์ซื้อเศร้า ผู้รับโทรศัพท์ซื้อเศร้าเศร้าเว้าก็เป็นภาษาบ้านเราก็คือชาวเป็นคนพูดเองครับ แต่ไม่เข้าใจกันก็เลยว่าฮัลโหลเศร้าเว้าถ้าพี่กับปิดโทรศัพท์ปั๊บเขาบอกเศร้าเว้าเนาะ เศร้าเว้าหยุดปั๊บเศร้าเว้า ทำกันก็พระลงไปภาคใต้ พระลงไปภาคใต้ โยมขี่รถ มาโอ้ขี่รถรถมันแห้งรถมันแห้งก็เลยแล่นมาเร็วมาจอดปุ๊บแม่หิวถังกระท่านผู้สังฆทานลงมาตั้งปุ๊บตอนหน้าพระพระกนังอยู่พิงกำแพงอยู่ แม่มาด้วยไปถามลูกไส้ห้องถามลูกไส้ว่าลูกซองอยู่ไหนอยู่นี่แม่พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญพระโดดความหัวปั๊บ ว่าไม่เขาจะเอาลูกซองมาข่าพระ บางทีก็เลยไม่ได้ตั้งใจภาษา บางทีเราต้องสื่อความหมายให้มันเข้าใจกันเด้อโยมเด้อสื่อความหมายให้เข้าใจกันถ้าลังเทือโยมก็อยากสื่อความหมายให้เข้าใจครับครับอยู่ดอกแต่ถ้าลังเทือผู้ฟังทางฟังผิดไปเองฟังผิดไปเองคือกันครับ เวลาที่โยมถวาย มัตตกะพัดนะโยมเอ้ยน่าสงสารพระ วันหนึ่ง อาตมาไปฉันอยู่ไปฉันที่โยมเขานิมนต์ทำบุญ ทายกก็พูดสงสัยจะไม่ชัดเท่าไหร่ทายกก็ทายกใหม่อิมานิมายังพันเต พระตกะพัตตานิ ว่าพระตกะเนี่ยพระตกะพัตตานิ สัปปริวลานิพ่อข้าเจ้าถวายแล้วพระก็เลยฉันคนละสองคำโยมก็เลยถามพระคุณเจ้าไม่อร่อยหรือเจ้าคะ อร่อยอยู่โยมทำไมฉันน้อยจังกลัวจะเหมือนทายกว่า เอาทายกว่าอะไรทายกว่าพระตกะ พระก็เลยพยายามฉันให้น้อยที่สุด พระก็เลยพยายามฉันให้น้อยบางทีนะโยมพูดอะไรก็ให้มันชัดนะโยมนะ เหมือนกับอาตมาโว้ยเป็น เคยบวชเคยเป็นจารย์เก่า พาถวายสังฆทานพาถวายภัตตาหารบางเพื่อจำว่าได้กระเดาเอาแล้วมีอย่างกระเดาเอาเสื้อหาร อิมานิ มายังพันเต นาหัวปึงนี้คุณแล้ว อายกระตอมนี้ เศษหุบนี้ บัดพ่อกล่าวถวายแล้วสัปริวลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิอายกระตอมนี้นาหัวปึงนี้เศษหุบนี้ สัปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะพระเจ้าก็เลยถามต่อไปปัดกล่าวถวายแล้ว กล่าวถวายแล้วเพิ่นก็เลยถามมันแม่นยี่หยังคือบ่มีอยู่ในอ่ะที่พระเจ้าเคยพาวายี่หยังหนาหัวปึงกันหนึ่งหัวปลาหันเด เซ็ตหกกระซุกเห็ดหันเด อายกระตอมกระอ้อมกระตายหัน ป้าว่าแปลไปได้เบิร์ดสุแนวเข้ามานะคุณโยมนะเข้ามา สู่ลานธรรมบางเทื่อกับ อัน โยม อันจำได้อยู่ก่อนที่ข้าเจ้าอันผ้ากล่าวถวาย สังฆทานแก่ภรรยา เคยได้ยินอยู่บอก พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์จะจำเอาไปบอกญาติโยมก็ได้นะครับอิมานิภรรยานานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตัวมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะว่าไปผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมกำลังตื่นขึ้นมาใหม่ไปจากต่างประเทศไปจากอิสราเอลเลบานอนไปอาหรับ แล้วก็เลยวกกลับมาสกลนคร จึงค่อยกลับมาหอดบ้านเฮาเพิ่นแปลมาว่าข้าแต่ภรรยาผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงแก่ภรรยาทั้งหลายขอภรรยาทั้งหลายจงรับแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขแก่สามีและลูกๆทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทินว่าสัตว์เมียก็ดีเอ้ยคือดีแท้คือดีแท้คือดีแท้สิว่าเลย <laughs> ตอนนี้เข้ามานะโยมนะเหลืออีก2 นาทีจะถึง8 โมง สำหรับญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่ทางบ้านโยมยังมีโอกาสนะโยมนะที่จะมาร่วมทำบุญกันกับงานปริวาสกรรม1 ปีมี1 ครั้งที่วัดศรีอุดมวงศ์แต่งานปฏิบัติธรรมมีหลายครั้งแต่ไม่ใช่งานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมนี้ต้องอาศัยคณะสงฆ์ทั้งสองฝ่ายทั้ง อาจารย์กรรมทั้งพระที่มาเข้ากรรมถึงจะเป็นงานปริวาสกรรมได้แล้วก็ยังมีอาศัย ยังมีญาติโยมที่มาอาศัยพระมาตูดกินกับพระนั่นเนี่ยที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่ที่นุ่งขาวห่มขาวนี่เห็นว่าพระมารวมกันอยู่ปริวาสกรรมโยมก็เลยมาอาศัยตูดกินน้ำพระ10 มื้อนี่สบายก็ต้องซื้อข้าวกินเพื่อ10 วันนี่สบายไม่ต้องเปลืองตังค์ตัวเองไม่ต้องจกกระเป๋าไปซื้อข้าวกินแม่จะบอกยายเบศ ว่าแม่ยายงอกว่าแม่ แม่กับแม่โลด มาแล้วยังสิค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เสียนะโยมนะถ้าโยมไม่แรงน้ำใจโยมก็ควักออกมาทำบุญบ้าง ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ก็ขอให้โยมจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรวยเร็วรวยไวรวยทันใจรวยด่วนด่วนรวยแบบไม่บรรยะบรรยังรวยแบบสะบั้นหันแหลกรวยชนิดที่เหงื่อก็ไม่ต้องแตกแดดก็ไม่ต้องได้ออกไปตากรวยแบบบังเอิญรวยแบบพร่ำเพรื่อรวยแบบเรื้อรังรวยแบบไม่หยุดไม่ยั้งทำอะไรก็ขอให้โยมมีแต่ความรวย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 เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด คุณนะจะเป็นสาธุเอาไว้